ดราม่าแหกปาก การเข้าฟัง ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ทำให้ช่อง เจนนี่ปลิวประกาศไม่กล้าไลฟ์กับเจนนี่แล้ว หน้าหลัก https://mgrline.com/ บันเทิง https://mgrline.com/entertainment ดารา https://mgrline.com/entertainment/2100/start=0 ดราม่าไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับ ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล หลังไลฟ์ขายของกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น รัชนกสุวรรณเกตุพร้อมกับไมค์ภัทรเดชสงวนความดี ในไลฟ์เจ้าตัวหัวเราะเสียงดังมาก ผู้แสบแก้วหูดูวุ่นวายอีกทั้งดีนขายสินค้าตัวหนึ่งแต่พอถึงเวลา tie-in สินค้าตัวอื่นเชิญชวนให้ไปซื้อนอกแพลตฟอร์มไม่มีการปักตะกร้าวางบัตรประชาชนจนเห็นตัวเลข จนทำให้ไลฟ์เจนนี่ปลิวหลังจากที่ไลฟ์เจนนี่กลับมาปุ๊กลุกก็ยังอยู่ต่อทำคนที่ดูไลฟ์วันดังกล่าวต่างฟาดแรงว่าจะเสียงดังทำไมเขย่าตัวยิวฉัตรมงคลสมแก้วทำไมทั้งที นายยิวกำลังดื่มอยู่รวมทั้งยังไล่ให้ออกจากไลฟ์งานนี้มติชาวเน็ตเป็นเอกฉันท์ด่าเดือดทุกแพลตฟอร์มเรื่องกิริยาเจ้าตัวฟาดแรงแหกปากทำไม เรื่องดังกล่าวทำปุ๊กลุกถึงขั้นร่ำไห้ตลอดเวลาจนต้องขอเข้าไลฟ์กับเจนนี่เมื่อคืนที่ผ่านมาหวังจบเรื่องนี้โดยเจนนี่ปลอบว่าช่องปลิวแค่5นาทีไม่ใช่5ชั่วโมงไม่ต้องขอโทษตนถ้ารู้สึกผิดเดือนหน้าให้มาไลฟ์กับตนอีกปุ๊กลุกปล่อยโฮบอกไม่กล้ามาไลฟ์กับเจนนี่แล้วและจะไม่ไลฟ์อีกแล้วกลัว รวมทั้งเจ้าตัวได้ไลฟ์ชี้แจงว่าไลฟ์เจนนี่ปลิวเพราะคำต้องห้ามไม่ใช่เรื่องปักตะกร้ายอมรับเสียงดังจริงแต่ถามเจนนี่แล้วเจนนี่บอกเสียงดังได้เลยเด็กอยู่อีกห้องส่วนเรื่องบัตรประชาชนพูดตรงๆว่าไม่รู้จริงๆเผลอวางเอาไว้เพราะตอนนั้นกำลังคุยกับแบรนด์เพื่อลดราคาตอนนั้นก็แค่เอาออกส่วนที่บอกว่าตนวางบัตรประชาชนเพื่อให้ไลฟ์ปลิวจะทำเพื่อ อ่านเม้นแล้วหงุดหงิดเรื่องแหกปากมันเป็นสิทธิ์ของเราใครบอกว่าเขาไม่ให้ไปแล้วจริงๆไม่อยากใส่ใจแต่ใส่ใจมากๆมันมีผลกับความรู้สึกคนขนาดนั้นเลยเหรอตอนไลฟ์สดทุกคนสนุก อันหมดคนอยู่เยอะมากแล้วทุกคนก็จอย ขอยอมรับในความเสียงดังและทำให้คนหนวกหูแต่ตอนนั้นทุกคนสนุกมากๆแอบรู้สึกว่าหลายคนรู้ไม่จริงจริงๆพูดตรงมากพยายามสงบเสงี่ยมบางคนรู้ดีกว่าเรื่องจริงแล้วพลิกแบบนี้เลยเราอายุ35แล้วจะเราอยู่วงการมา15ปีเราคงไม่เป็นบ้าเป็นบอถ้าตรงนั้นไม่สนุก บีทาเก้นที่เอามา tie-in จ่ายเงินตาม pattern ค่าตัวน้องทุกอย่างแม้ไม่มีปักตะกร้าพอไลฟ์ตัดก็ตกใจ energy คือสนุกมากคนดู 300,000 ก็ถามน้องเจนนี่ว่าไลฟ์ปลิวเพราะอะไรเจนนี่บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยว TikTok จัดการให้เขามีมารยาทหลายคนรู้ดีมากเกินกว่าคนอยู่ในสถานการณ์ ไม่มานั่งโกหกว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้คนที่มีความใส่ใจเกินขออนุญาตข้ามน้องก็พูดว่าไม่ต้องซีเรียสเลยเดี๋ยวไลฟ์ขึ้นเสร็จพี่อยู่ entertain ก่อนนะเอาสนุกเหมือนเดิมไม่ต้องนอยนี่คือคำพูดน้องเจนนี่